สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการประกอบบายศรีปากชาม ขนาด ใหญ่หน่อยนะครับ รอบนี้จะใส่เป็นถ้วย หรือเป็นชามสีขาวนะครับ ขนาดอยู่ที่ ขนาดกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ รอบนี้จะเป็นบายศรีปากชามพิเศษนะครับ เป็นงาน ช่อบายศรีใบตองอ่อนนะครับ แล้วก็มีตัวแมงดาด้วยนะครับ ขั้นแรกก็ ยัด พานให้เต็มนะครับ แล้วก็เอาใบตองปู ให้เต็ม ปากชามนะครับ แล้วก็นำกลวย มาประกอบเข้ากับในชามนะครับ ใช้ไม้ลูกชิ้นนะครับ ขนาดสั้นเสียบลงไป แล้วก็จากนั้นนะครับ ก็ประกอบช่อบายศรีแม่เก้านะครับ ค่อยๆใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ดันลงไป ให้ส่วนของปลายหรือส่วนยอดใบสีมีลักษณะตั้งตรงนะครับ ต่อไปก็คือประกอบช่อที่สองและช่อที่สามนะครับ นำมาวางวัดดู เพื่อที่จะให้ช่อใบสีมีระยะห่างเท่ากันนะครับ แล้วก็มาประกอบในส่วนของช่อที่สามนะครับ จากนั้นนะคะจะใช้แมงดานะครับ ข้างในจะมีลวดด้วย แล้วคือ สามารถปัก ลงในชามได้โดยง่ายนะครับ ประกอบแมงดาเข้า ให้ครบทุกมุมนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มาประกอบอีกชามหนึ่งนะครับ ที่เป็นคู่กันนะครับ แล้วก็ยึดกลวยด้วยไม้เสียบลูกชิ้นให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ประกอบช่อใบสีใบตองอ่อนแม่เก้านะครับ ให้มีลักษณะ คล้ายกันนะครับ ก็คือช่อต้องมีปลายที่ ตั้งตรงนะครับ เพื่อนสามารถย้อนไปดูคลิป การทำช่อใบสีใบตองอ่อนแม่เก้าได้นะครับ แล้วก็จะมีคลิป การทำกลวยจีบนะครับ สามารถไปย้อนดูได้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ นี่ก็กะระยะให้ห่างกันพอดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือปัก ในตัวของแมงดานะครับ ให้อยู่กึ่งกลางระหว่างแม่ใบสีนะครับ เรานี้จะฉีดสเปรย์แข็งทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นก็ ใช้ทิชชู่นะครับ ซับน้ำ ที่เกาะบนตัวใบสี บนตัวแมงดาออกให้หมดนะครับ ใช้สเปรย์แข็งนะครับ ฉีดพ่นไปให้ทั่วเลยนะครับ บน ช่อใบสีแล้วก็บนแมงดานะครับ รวมไปถึงในส่วนของกลวยจีบด้วยนะครับ เพราะงาน อันนี้เป็นงานใบตองอ่อนนะครับ เราจะเคลือบ เงาไม่ให้ งานของเราเหี่ยวเร็วนะครับ เป็นการบล็อกไม่ให้ดอกไม้ใบตองของเราคายน้ำ เร็วนะครับ แล้วงานนี้คือ ลูกค้าเอาไปวางไว้ใน ไอ้เขาเรียกว่าอะไร วางไว้กลางแจ้งนะครับ ก็จะบล็อกไม่ให้งานตัวงานตัวพานตัว อันนี้เหี่ยวเร็วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำการ ประกอบมาลัยเข้ากับกรวยนะครับ มาลัยที่ใช้ อันนี้จะเป็นมาลัยแบนกล้วยไม้นะครับ เป็นกล้วยไม้ย้อมสีแดงนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณสิบนิ้วนะครับ หรือ ประมาณ แปดถึงสิบนิ้ว ชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นมาลัยซี่ดอกรักยกตานะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าซี่รักลายนะครับ เพื่อนๆจะมัดให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเอาไปวางในกลวยก็ได้นะครับ หรือจะมัดใส่ไปกับตอนที่อยู่ในกลวยเลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็ใช้ตะปูเข็มนะครับ เสียบเข้าไปในส่วนของตามาลัยนะครับ ยึดมาลัยเราไว้ไม่ให้มาลัยเราเคลื่อนหรือหลุดได้ง่ายนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ การร้อยข้อหรือซีกรักล้วนนะครับ ร้อยเป็นลักษณะในรูปแบบสั้น กว่าซีกรักลายนะครับ เพื่อที่จะให้อยู่ด้านบนสุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ปลายใบสีนะครับ ใส่ตัว ยอดใบสีที่ ทำจากดอกข่านะครับ มัดดอกข่าสีแดงแล้วก็ ใส่เปลือกดอกรักครอบนะครับ แล้วก็ใช้ลวดนะครับ เป็นตัวในการ ประกอบเข้ายึด ให้เป็นทรง เพื่อที่จะนำมาเสียบได้ไปเสียบบนยอดใบสีได้ง่ายนะครับ ใช้ลวดขนาดเล็กนะครับ ในส่วนของตรงปลายนะครับ เราจะใส่ตุ้มยอดไข่นะครับ เป็นไข่ต้มนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับ ใช้เข็มร้อยมาลัยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นมาลัยตุ้มอันเล็กๆนะครับ เป็นตุ้มกุหลาบอันเล็กๆแล้วก็มีปลายเป็นดอกรักแล้วก็ดอกพุดนะครับ เราก็มาประกอบอันที่สองนะครับ ก็ประกอบมาลัยใส่เหมือนกันนะครับ กล้วยไม้ย้อมสีนะคะ ถ้าเพื่อนอยากได้เพื่อนก็ สามารถนำมาย้อมเองนะครับ โดยใช้สีผสมอาหารนะครับ ชนิดขวดใหญ่ แต่ว่ากล้วยไม้ที่เราต้องใช้ต้องเป็นกล้วยไม้ หวายสีขาว หรือกล้วยไม้สีขาวที่ สดใหม่ที่เพิ่งออกจากสวนนะครับ ที่เป็นกล้วยไม้ที่เพิ่งตัดนะครับ วิธีการย้อมก็สามารถย้อนไปดูคลิปที่ผมทำไว้ได้นะครับ เพื่ออยากได้สี ส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้าก็สามารถย้อมได้นะครับ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือกล้วยไม้ที่เรานำมาย้อม ต้องเป็นกล้วยไม้ที่ใหม่นะครับ และกล้วยไม้ที่ออกไม่สุดก้าน คือจะมี ดอกเล็กๆอยู่ตรงปลายด้วยนะครับ ดอกเขียวๆ กล้วยไม้ย้อมนะครับ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกล้วยไม้ดูดสีก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะถนัดเรียกแบบไหนนะครับ ติดในส่วนของมาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ ยอดไข่ โอ้ ยอดใบสีนะครับ เกือบลืม ยอดดอกขาสำหรับเสียบใบสีนะครับ บนยอดสุดเราก็ใส่ เป็นไข่นะครับ ต่อไปก็ประดับดาวเรืองนะครับ ข้างหน้าในส่วนของตัวแมงดานะครับ บายศรีปากชามพิเศษก็ประกอบเป็นที่เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเป้กับช่างทีในการทำงานด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ